ในธรรมชาติอันกว้างใหญ่ สิ่งมีชีวิตประเภทนกไม่ได้มีเพียงสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็ก หรือน้ำหนักเบาเพื่อให้ง่ายต่อการบินเท่านั้น แต่ยังมีนกอีกหลายสายพันธุ์ที่วิวัฒนาการจนมีขนาดร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬาร บางสายพันธุ์ครองตำแหน่งเจ้าแห่งเวหา ด้วยวงปีกที่กว้างจนน่าตกใจ ในขณะที่บางสายพันธุ์สูญเสียความสามารถในการบินไป เพื่อแลกกับขนาดตัวและพละกำลังมหาศาลที่ใช้ในการเอาชีวิตรอดบนพื้นดิน ความหลากหลายของโครงสร้างร่างกาย และน้ำหนักที่แตกต่างกันในเหล่านกยักษ์เหล่านี้ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความน่าทึ่งของวิวัฒนาการที่ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมทั่วทุกมุมโลก
ตัวที่ 1 นกอินทรีทะเลสเตลเลอร์ นกอินทรีทะเลสเตลเลอร์ คือนักล่าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังมหาศาล นกชนิดนี้มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 5-9 กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นน้ำหนักที่มากที่สุดในบรรดานกอินทรีทั้งหมดที่มีอยู่บนโลก ความโดดเด่นของมันอยู่ที่การใช้กรงเล็บและจะงอยปากที่ทรงพลังในการจัดการกับเหยื่อขนาดใหญ่ โดยเฉพาะปลาแซลมอน และสัตว์เลี้ยงโลกด้วยนมขนาดเล็กตามชายฝั่งทะเลที่หนาวเย็น การที่มีน้ำหนักตัวมากถึง 9 กิโลกรัม อาจถูกมองเป็นอุปสรรคต่อการบินโฉบเฉี่ยว แต่ในทางกลับกัน น้ำหนักที่มากนี้ช่วยสร้างแรงกระแทก และแรงกดมหาศาลในขณะที่มันโฉบลงสู่ผิวน้ำเพื่อยึดจับเหยื่อที่มีแรงขัดขืนสูงได้เป็นอย่างดี ขนาดที่ใหญ่โตของมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้มันครองตำแหน่งนักล่าชั้นยอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้สำเร็จ ตัวที่ 2 นกหงส์แตร นกหงส์แตรคือนกน้ำขนาดใหญ่ที่มีถิ่นกำเนิดในอเมริกาเหนือ โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 7-13 กิโลกรัม ความน่าสนใจของนกชนิดนี้คือการเป็นสัตว์ปีกที่สามารถบินได้ แม้จะมีน้ำหนักตัวมากกว่า 10 กิโลกรัมก็ตาม มันต้องใช้พละกำลังมหาศาลจากกล้ามเนื้อหน้าอก เพื่อพยุงร่างกายให้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และมักจะพบเห็นพวกมันอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำที่อุดมไปด้วยพืชน้ำซึ่งเป็นอาหารหลัก แม้ว่าน้ำหนักตัวระดับนี้จะทำให้การออกตัวบินแต่ละครั้งต้องใช้ระยะวิ่งบนผิวน้ำที่ยาวกว่านกชนิดอื่น แต่ขนาดที่ใหญ่โตก็เป็นข้อดีที่ช่วยในการกักเก็บพลังงาน และสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายในเขตหนาวจัดได้ดีกว่า การรักษาสมดุลระหว่างน้ำหนักตัวที่มากกับคงความสามารถในการบินข้ามทวีป จึงเป็นเรื่องราวของวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง ซึ่งทำให้นกชนิดนี้โดดเด่นกว่านกน้ำสายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจน
ตัวที่ 3 นกแร้งแอนดีส นกแร้งแอนดีสคือเจ้าแห่งท้องฟ้าบนเทือกเขาสูงในทวีปอเมริกาใต้ ที่มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 11-15 กิโลกรัม ด้วยขนาดร่างกายที่ใหญ่โตทำให้นกชนิดนี้ไม่ได้ใช้วิธีการขยับปีกบินแบบนกทั่วไป แต่จะเน้นการร่อนไปตามกระแสลมร้อน เพื่อรักษาระดับความสูง และประหยัดพลังงานในการเดินทางระยะไกล เพื่อหาซากสัตว์ซึ่งเป็นอาหารหลัก การมีน้ำหนักตัวมากถึง 15 กิโลกรัม ดูจะเป็นความท้าทายในการใช้ชีวิตบนหน้าผาชัน แต่ในเชิงวิเคราะห์ น้ำหนักนี้กลับกลายเป็นข้อดีที่ช่วยให้มันมีแรงส่งในการล่อนลงจากที่สูงได้อย่างมั่นคง และพละกำลังจากขนาดตัวมหาศาลอย่างช่วยให้มันมีสิทธิ์ขาดเหนือซากอาหาร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับนักล่าชนิดอื่น ขนาดของนกแร้งแอนดีสจึงเป็นสัญลักษณ์ของความอยู่รอดบนพื้นที่สูงที่น่าทึ่งที่สุดอย่างหนึ่ง ตัวที่ 4 นกกระทุ้งดัลเมเชียน นกกระทุ้งดัลเมเชียน ถือเป็นหนึ่งในนกบินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และมีน้ำหนักมากที่สุดในโลก โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ 11-15 กิโลกรัม นกชนิดนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการลอยตัวอยู่ตามแหล่งน้ำจืดและชายฝั่ง เพื่อล่าปลาด้วยวิธีการใช้ถุงใต้คอขนาดใหญ่ช้อนเหยื่อขึ้นมา แม้จะมีน้ำหนักตัวค่อนข้างมาก แต่มันก็สามารถพยุงตัวให้บินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างคล่องตัว เพื่ออพยพหาแหล่งอาหารใหม่ น้ำหนักตัวที่มากระดับนี้ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการเอาชีวิตรอด เพราะขนาดร่างกายที่ใหญ่โตช่วยให้มันมีความทนทานต่อสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ดี และถุงใต้คอที่ขยายตามขนาดตัวยังช่วยให้มันสามารถเก็บอาหารได้ในปริมาณมากต่อการล่าหนึ่งครั้ง การที่นกชนิดนี้รักษาสมดุลระหว่างน้ำหนักที่มากกับการเป็นนักล่าใกล้น้ำที่มีประสิทธิภาพ จึงเป็นตัวอย่างของวิวัฒนาการที่เน้นความคุ้มค่าของพลังงานอย่างชัดเจน ตัวที่ 5 นกคอลีบัสตาร์ด นกคอลีบัสตาร์ดเป็นนกที่พบได้ทั่วไปในทุ่งหญ้าสวานาของทวีปแอฟริกา และได้รับการบันทึกเป็นนกสายพันธุ์ที่บินได้ที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะตัวผู้ที่อาจมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 11-19 กิโลกรัม นกชนิดนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนพื้นดินเพื่อหาอาหารจำพวกแมลงและสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก แม้จะมีความสามารถในการบิน แต่มันจะเลือกใช้การบินเฉพาะยามจำเป็น หรือเมื่อต้องการหนีจากอันตรายเท่านั้น การที่นกคอลีบัสตาร์ดมีน้ำหนักตัวสูงถึงเกือบ 20 กิโลกรัม แต่ยังคงรักษาความสามารถในการบินเอาไว้ได้ คือสิ่งที่น่าสนใจในเชิงวิศวกรรมทางธรรมชาติ เพราะมันคือขีดจำกัดสูงสุดที่กล้ามเนื้อและปีกจะสามารถพยุงร่างกายขึ้นจากพื้นดินได้ ขนาดร่างกายที่ใหญ่โตนี้จึงทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางธรรมชาติ ที่ช่วยให้มันดูน่าเกรงขามต่อศัตรูในทุ่งกว้าง และแสดงให้เห็นถึงความพยายามของสิ่งมีชีวิต ในการรักษาสมดุลระหว่างน้ำหนักตัวมหาศาลกับการเคลื่อนที่ในอากาศ
ตัวที่ 6 นกเรียยักษ์ นกเรียยักษ์เป็นนกขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถบินได้ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-30 กิโลกรัม แม้จะมีรูปร่างและลักษณะภายนอกที่ดูคล้ายกับนกกระจอกเทศ แต่พวกมันมีโครงสร้างร่างกายที่แตกต่างออกไป นกชนิดนี้มีพละกำลังขาที่แข็งแรงมาก ช่วยให้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงเพื่อหลบหลีกนักล่าในทุ่งหญ้ากว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่น่าวิเคราะห์สำหรับนกเรียยักษ์คือการสละความสามารถในการบิน เพื่อแลกกับขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นและพละกำลังในการวิ่ง น้ำหนัก 30 กิโลกรัม อาจจะดูไม่มากนักเมื่อเทียบกับนกที่บินไม่ได้ชนิดอื่น แต่สำหรับสภาพแวดล้อมในอเมริกาใต้ ขนาดตัวระดับนี้ถือว่าเพียงพอที่จะทำให้มันดำรงเผ่าพันธุ์มาได้อย่างยาวนาน การพัฒนาปีกให้ทำหน้าที่ช่วยในการทรงตัวขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง แทนการใช้บิน จึงเป็นทางเลือกทางวิวัฒนาการที่ชาญฉลาดในการปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ราบ
ตัวที่ 7 เพนกวินจักรพรรดิ เพนกวินจักรพรรดิคือเพนกวินที่มีขนาดร่างกายใหญ่ที่สุดในตระกูลทั้งหมด โดยอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด นกชนิดนี้มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 22-45 กิโลกรัม ความน่าทึ่งของมันคือการเปลี่ยนจากนกที่ควรจะบินบนท้องฟ้า มาเป็นสุดยอดนักดำน้ำที่สามารถลงไปใต้ทะเลได้ลึกกว่า 500 เมตร เพื่อหาอาหาร ร่างกายที่เต็มไปด้วยชั้นไขมันหนา ช่วยให้มันรักษาสมดุลความร้อนในอุณหภูมิติดลบได้เป็นอย่างดี หากมองในมุมของวิวัฒนาการ น้ำหนักตัวที่มากถึง 45 กิโลกรัม คือหัวใจสำคัญในการเอาชีวิตรอด เพราะมวลร่างกายที่มหาศาลช่วยให้การระบายความร้อนออกจากตัวเกิดขึ้นได้ยากกว่าสัตว์ตัวเล็ก พวกมันจึงเป็นตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่ใช้น้ำหนักตัวให้เป็นประโยชน์ในการต่อสู้กับความหนาวเย็นสุดขั้ว และยังช่วยให้มันมีพละกำลังมากพอที่จะดำดิ่งลงสู่ความลึกของมหาสมุทรที่แรงดันน้ำมหาศาลได้อย่างมั่นคง ตัวที่ 8 นกอีมู นกอีมูคือนกประจำถิ่นของประเทศออสเตรเลียที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความอดทน โดยมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-50 กิโลกรัม แม้จะเป็นนกที่บินไม่ได้ แต่มันถูกทดแทนด้วยขาที่แข็งแรงมหาศาล ซึ่งสามารถก้าวเดินได้ไกลหลายกิโลเมตรในแต่ละวันเพื่อหาแหล่งน้ำและอาหาร นกอีมูมีโครงสร้างร่างกายที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนที่บนพื้นราบได้อย่างต่อเนื่อง โดยสามารถวิ่งทำความเร็วได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สิ่งที่น่าสนใจคือการใช้ขนาดตัวและน้ำหนัก 50 กิโลกรัมในการป้องกันตัว เพราะนกอีมูมีทักษะการเตะที่รุนแรงมากจนสามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับศัตรูได้ ขนาดร่างกายที่ใหญ่โตนี้จึงไม่ได้มีไว้เพื่อความสง่างามเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือในการประกาศอาณาเขตและปกป้องตัวเองในป่า การที่มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่ผันผวนของออสเตรเลีย แสดงให้เห็นว่าพละกำลังจากน้ำหนักตัวมหาศาลคือกุญแจสำคัญของการอยู่รอด ตัวที่ 9 นกคาสวารีใต้ นกคาสวารีใต้คือหนึ่งในนกที่ดูน่าเกรงขามที่สุดในโลก สามารถพบได้ในป่าฝนของออสเตรเลียและนิวกินี นกชนิดนี้มีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 45-80 กิโลกรัม แม้จะบินไม่ได้ แต่มันถูกทดแทนด้วยร่างกายที่กำยำและพละกำลังมหาศาล ขาที่แข็งแกร่งของมันมาพร้อมกับกรงเล็บที่มีความยาวและแหลมคมคล้ายกับมีดพก ซึ่งใช้เป็นอาวุธในการป้องกันตัวอย่างน่ากลัว จนได้รับฉายาว่าเป็นนกที่อันตรายที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ด้วยขนาดน้ำหนักที่พุ่งสูงถึง 80 กิโลกรัม ช่วยให้มันสามารถเดินฝ่าพงน้ำและป่าทึบได้อย่างง่ายดาย โดยไม่เสียเปรียบต่อสัตว์นักล่าชนิดอื่นบนพื้นดิน การมีมวลร่างกายที่มากควบคู่ไปกับอาวุธธรรมชาติที่ร้ายกาจทำให้มันครองพื้นที่ในระบบนิเวศป่าดิบชื้นได้อย่างมั่นคง นกคาสวารีใต้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และการผสมผสานระหว่างสายพันธุ์สัตว์ปีกกับสัตว์เลื้อยคลานโบราณ ที่ยังมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบัน ตัวที่ 10 นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศคือสัตว์ปีกที่มีขนาดร่างกายใหญ่ที่สุด และมีน้ำหนักมากที่สุดในบรรดานกที่ยังมีชีวิตอยู่บนโลก โดยเฉพาะตัวโตเต็มวัยอาจมีน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 100-150 กิโลกรัม ด้วยขนาดที่สูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ทำให้นกชนิดนี้สูญเสียความสามารถในการบินไปโดยสิ้นเชิง แต่กลับถูกทดแทนด้วยการเป็นนักวิ่งฝีเท้าจัด ที่สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีไข่ขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่ทั้งหมด สิ่งที่น่าทึ่งคือวิวัฒนาการที่ผลักดันให้นกกระจอกเทศ มาถึงจุดสูงสุดในด้านขนาดร่างกาย น้ำหนัก 150 กิโลกรัม อาจดูเป็นภาระ แต่สำหรับมันคือกองกำลังมหาศาลที่ใช้ในการเตะ เพื่อเอาตัวรอดจากสิงโตหรือเสือดาวได้สบายๆ ขณะที่ยิ่งใหญ่โตนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าการมีร่างกายที่ใหญ่ยักษ์ก็เป็นกลยุทธ์การป้องกันตัวที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในธรรมชาติ ซึ่งทำให้ไม่มีนกชนิดไหนบนโลกใบนี้ จะมาลบสถิติความเป็นหนึ่งของมันลงได้
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับเรื่องราวของเหล่านกยักษ์จากทั่วทุกมุมโลก จะเห็นได้ว่าธรรมชาติมีวิธีที่น่าทึ่งในการปรับเปลี่ยนรูปร่างและขนาดของสิ่งมีชีวิต เพื่อให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นนักล่าที่สง่างามบนท้องฟ้า หรือยักษ์ใหญ่ที่ทรงพลังบนพื้นดิน บางตัวอาจจะดูคุ้นตา แต่บางตัวก็มีพละกำลังที่น่าเหลือเชื่อ เกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat